โอเคครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะผม วันนี้นะผมจะมา พาคู่หูคู่เฮียนนะผม ไปตะลุยลีก นะผม ก็หลังจากคลิปที่แล้วที่ ผมได้อัพกิน9ดาวแม็ก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมแล้วก็ รีความสามารถได้ร่างโคลน เป็นที่เรียบร้อยนะผมซึ่ง ผมบอกเลยว่าผมเสียตั๋วรีไปทั้งหมด3ใบ ใบที่3ผมถึงได้ ร่างโคลนมานะผม2ใบแรกผมแบบเจ็บช้ำสุดๆตอนขึ้น9ดาวใช่ไหมได้เป็นต่อต้านพายุ กับน้ำแข็งรีรอบแรก ฟื้นพลังรอบ2กลับมาอันเดิม พอใบสุดท้ายนี่แหละผมถึงได้ร่างโคลนนะผม ก็เดี๋ยวผมพาไปดูเกียร์คร่าวๆเนาะ ก็ช่องแรกผมใส่เป็นคาถาคริสต์มาสนะผมก็ เป็นเกียร์ฟรีนั่นเอง จากคริสต์มาสนะผม ส่วนอันนี้ผมก็ ใส่เป็นรองเท้าคริสต์มาสเนาะ ก็ออฟตามนี้เลยนะครับผมเลือกเป็นรถแรกไว้ก่อน เพราะว่าช่องหลังเนี่ยผมใส่เป็นอัปเกรดธาตุเนาะก็คือต้านหลบ100น่าจะประมาณนั้น อ่ะก็หลบ100ต้าน70พอเล่นนะผมแบบท็อปตำนานก็ใช้ออฟประมาณนี้กัน ไป เดี๋ยวเราไปรีวิวกันใน PVP กันอีกรอบนึงนะผม ซึ่งผมต้องบอกว่า <coughs> กินคู่บอลเนี่ยในป้ายเหลืองเนี่ยเขาหากันเยอะมากนะคุณผู้ชม ตัวหนึ่งแบบว่า ต่ำๆอ่ะ100กว่าบาทได้เลยถึง200ก็ยังมี ใครที่หาเล่นหรือมีก็ลองไปขายดูนะในกลุ่มป้ายเหลือง แต่ตอนนี้ผมขอนัว PVP ก่อนเลยแล้วกันคือ ตั้งแต่ผมอัพเป็น9ดาวแม็กมาเนี่ยผมบอกเลยนะว่ามันเล่นง่ายมากๆนะคุณผู้ชมตัวมันแบกแบบแบกจัดๆแต่ตอนนี้ไอ้บาวช้างเนี่ยคือผมไม่เปิดหาแล้วนะทุก ID อ่ะ คือบาง ID แบบผมหยอดแบบ5ใบ10ใบเงี้ยคือแต่แบบว่า ไม่ได้อัดคลิปนะคือ เข้ามาเล่นรายวันเนี่ยแหละผมก็ได้ตั๋วมาก็หยอดหยอดจนผมแบบท้อแล้วนะคุณผู้ชมจนมันไม่ได้ผมก็ไม่หยอดแล้ว คือบาง ID ก็ ดองตั๋วยาวเลยไปหาโคโลโบเดือนหน้ามาเล่นนะ ก็เดี๋ยวรอดูเลยแล้วกัน เดือนหน้าผมเปิดล่าแน่นอนนะถ้าตัวมันเก่ง ย้ำก่อนนะว่าถ้าตัวมันเก่ง <coughs> ถ้าไม่เก่งผมก็ ข้ามนะคุณผู้ชมเก็บตั๋วไว้รอ หาตัวดีๆมาเล่นในเดือนถัดไปเนาะ แต่ตอนเนี้ยไอ้บาวช้างมันหลบเก่งเกินเพื่อน <coughs> ถ้าผมไม่ก็ชอบนะ <coughs> ขอไปในเสียงไอนะผมพอดีผมแหบๆนิดนึงนะ เนี่ยเห็นปะ ตัวมันหลบเก่งมากนะคุณผู้ชมขนาดมันตั้งรับอะ โห สกิดทีเดียวแตกเกินไปเพื่อน <coughs> ก็รูบี้ที่ผมดองใน ID นี้นะก็คือแน่นอนนะผมเอาไว้ หาโดรนให้กิน ในอนาคตนะแล้วก็หาให้บอสกับตัวอื่นๆเพราะว่า ID นี้มีเกียร์โดรนแค่ชิ้นเดียวและเป็นเกียร์โดรน7ดาว ซึ่งผมใส่ให้บอสนะแต่แบบว่า ใส่แก้ขัดไปก่อนนะ ไว้เดี๋ยว เกียร์ดีๆมาเดี๋ยวผมจัดแน่นอนนะ ID นี้ แต่ตอนนี้คอนนัว PVP ก่อนละกัน <coughs> ถามว่าผมอยากได้ไหมบาวช้างคืออยากได้นะคุณผู้ชมแต่ว่า มันเปิดหาไม่ได้อะผมก็ไม่อยาก เอาตั๋วที่เหลือไปเสียแล้วนะเพราะว่า โคลาโบมันใกล้จะมาแล้วกลัวไม่มีเปิดหานะถ้าตัวมันเก่งขึ้นมานี่คือจบเลยนะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเลยว่า จะเป็นโคลาโบอะไรแล้วก็ จะเป็นเกียร์อัพแสงหรืออัพมืดมาอันเนี้ย เห็นหลายๆคนบอกว่า เป็นอัพแสงนะผมก็เชียร์ให้มันเป็นอัพแสงนะคุณผู้ชมเพราะว่าอัพมืดมันมาตั้ง2รอบแล้ว เป็นรอบ รองเท้ากับ รอบไอ อันนั้นอะ ไอมายองเนสอะก็คือเป็นช่องกลางกับช่องท้ายนะผมถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยช่องกลางมันมาช่วง เดือนสิงหา แล้วก็ช่องท้ายนี่คือมาช่วงคริสต์มาสเลยนะผมมาเดือนคริสต์มาสเดือน12นั่นเอง แต่ ID เนี่ยคือผมตั้งใจที่จะดองไว้ ให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็ ไปเปิดล่า จันทราไม่ก็โคลาโบเดือน10นะคุณผู้ชม ส่วนเดือนที่4เนี่ยเดือนหน้าเนี่ยที่ใกล้จะถึงเนี่ยผมก็น่าจะข้ามไปก่อน เพราะว่ารูบี้เรามีน้อยนะแต่ละ ID เอาแล้วผมตีไม่ได้ดู PVP เอ้ยตีไม่ได้ดูทีมฝั่งนู้นนะเนี่ย ถ้าใครแบบเล่น PVP ช่วงนี้ บ่อยแบบผมนะจะเจอแบบบอทแม่งโหดมากคุณผู้ชม ไม่ไหวอะ <laughs> เริ่มใหม่เลยแล้วกัน แบบนี้ก็ อย่าไว้ใจมันนะคุณผู้ชมบางทีแบบบอทแม่งเถื่อนจัด ก็จริงๆคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะผมมารีวิวซ้ำอีกรอบนึงนะจากที่ผมแบบ ขึ้นมัน9ดาวแล้วผมแบบชอบมากสไตล์การเล่นมันอะ ถ้าใครแบบว่ากำลังแบบตัดสินใจอยู่ว่าจะขึ้น9ดาวแม็กดีไหมผมแนะนำนะคุณผู้ชม ถ้าเกิดเราอัพขึ้นเป็น9ดาวแม็กได้เนี่ยทีมจะเล่นง่ายแบบ มากๆตัวแม่งแบบทั้งถึกทั้งแรง แถมมีร่างโคลนในร่าง9ดาวอีก ผมให้มันเป็นแบบธาตุไฟโนหนึ่งในตอนนี้เลยนะฝั่งของฝั่งแทงนะ คือแบบ ไม่มีแทงตัวไหนเทียบมันได้แล้วตอนเนี้ย ทั้งป่วนถึก stun แล้วก็ มีเพิ่มแร่ คือตอนเนี้ย combo แบบ combo เพิ่มแร่เริ่มกลับมาแล้ว เพราะว่า กินมาเนี่ยแหละเท่าที่ผมเห็นนะ เพราะเมื่อก่อนเขาจะเล่นหยุดเวลากันใช่ไหมแล้วพอ เหมือน อันเนี้ยอะไรอะโคโลโบกินโดคิอะ กินธรรมะเนี่ยแหละมันมาปุ๊บแล้วแบบ วงการสั่นสะเทือนนะวงการหยุดเวลา เขาเลยเปลี่ยนไปเล่นกันแบบว่า เพิ่มแร่กันซะส่วนใหญ่นะเนี่ยเดี๋ยวผมเปิดให้ดู top ตำนานอะเอาทีมพี่คนนี้แล้วกันก็ นี่นะผม เห็นปะ เนี่ย พี่แกก็ใส่แบบนี้มาเลยนะในป้องกันแล้วก็ ส่วน PVP เนี่ย คือหยุดเวลา ไม่มีแล้วนะคุณผู้ชม แทบจะไม่มีแล้วผมต้องใช้คำนี้ดีกว่าเพราะว่าที่เราเห็นเนี่ยก็คือจะเป็น ชิงแร่กับเพิ่มแร่ซะมากกว่าอ่ะ บอสก็ชิงแร่อันนี้ก็เพิ่มแร่ อ่ะไอ้บอสกับช้างก็เพิ่มแร่อ่ะ เฮ้ยบอสกับช้างก็ชิงแร่สล็อตก็ชิงแร่นะผม เรามาดูมาซิลอันนี้เป็นโคนเพื่อนเนาะอ่ะคางูระก็เพิ่มแร่ บาล็อกก็ชิงแร่ มีหยุดมาติดตัวหนึ่ง นี่แหละครับผม meta มันเปลี่ยนไปแล้วตอนนี้ก็เท่าที่ผมเห็นเนี่ย จากคลิปก่อนๆที่ผมเปิดดูใช่ไหมก็คือ ไม่มีเมกุมินติด top ตำนานแล้วนะคุณผู้ชมผมก็ไม่แน่ใจ ทำไมมันถึงไม่ติด ทั้งที่ มันเป็นตัว damage ธาตุไฟที่แรงที่สุดในเกมแล้วนะตอนนี้นะ อ่ะอันนี้เขาก็ยังมีติดอยู่ มาผมรอบสุดท้ายนะ รีวิวแบบ หนุกๆอ่ะผมชอบสไตล์การเล่นมันมากนะกินโดคิอ่ะ ถ้าไอดีนี้เปิดได้บาวช้างก็คือจะสุดกว่านี้โหกอบลิน ตัวเก่า <coughs> ก็จากวันเนี้ยที่ผมแบบได้เล่นมานะกินโดคิอ่ะ มันหลบแบบหลบเวอร์จัดคุณผู้ชมหรือเป็นเพราะผมใส่หลบร้อยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคือแบบ โดนโถมโดนอัดอ่ะแต่แบบว่ามันขึ้นพลาดรัวๆเลยจนผมแบบเฮ้ย เกินไปเปล่าเพื่อน สำหรับผมมาต้าน70อ่ะคือพอเล่นแล้วนะคุณผู้ชมแต่ตอนเนี้ย ผมติดปัญหาอย่างเดียวเลยคือ บั๊ก มีใครเป็นเหมือนผมป่ะที่แบบว่า เวลาเราโดนเพิ่มแร่ถ้าเราไม่กดเรียกตัว คือไอ โดนเพิ่มแร่มันจะไม่หายนะคุณผู้ชมมันจะติดอยู่อย่างนั้นจนกว่าเราจะกดตัวนั้นออกมามันถึงจะหาย ซึ่ง เป็นบั๊กที่แบบว่า แย่คุณผู้ชม มันทำให้แบบว่าเราปล่อยตัวไม่ออกเพราะติดเพิ่มแร่ 1,000 นี่แหละ ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ผมด้วยนะผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ อ้อ ใกล้จะเดือนใหม่แล้ว เจอกันแน่โคลาโบเดือนหน้าผมเปิดหาแน่นอนบ๊ายบายครับ